ดีกว่า
อยากฟังเพลง
เออ จะดีเหรอ
สวัสดีครับวันนี้
พร้อมไหม
ผมจะมา
ถ้าพร้อมแล้ว
เอ่
เชิญครับ
อเทรดตามวิธีของผมนะครับแบบง่ายๆไม่ยุ่งยาก ขั้นแรกนะครับ ใช้เส้น
หาให้เจอครับ
เอ็ม เอ นะครับใช้เส้นแรก ใช้ยี่สิบนะครับ ทายชนิด อี เอ็ม เอ
ลุ้นนะพวกเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไมค์ตัวไหนนะฮะ
เป็นสีขาวก็แล้วกันนะครับ โอเคเส้นที่สอง
เป็นไมค์หมดหนี้นะครับ
เอ็ม เอ เส้นที่สองครับใช้สองเส้น
เราก็ภาวนานะฮะ
ใช้ Parrot Parrot สิบ
เฮ้ย
อี เอ็ม เอ
หาให้เจอ
เอาเป็น สีเหลืองก็แล้วกันครับ โอเคครับ
เอาละกลับมา
ต่อไป Indicator Indicator ผมใช้
พี่พร คิดให้ดีปรึกษากับ
เอ็มเอซี ดี นะครับ
ลูกไหมครับ
ค่ะ
เอาคุยได้นะ
เบอร์ไหนคะ สอง
ต่อไป
สอง
น้องเฟิร์น สาม
สามอ่า
ก็เป็น เอ โอ นะครับ
อ่ะอันนี้ไม่รู้แล้ว
สองตัวนะครับ Indicator ที่ผมใช้
ต้องสรุปเอาเองคิดให้ดี
สองค่ะ
สองกับสามไม่รู้จะเชื่อลูกก็ได้ หรือจะอย่างไร
เรามาดูกันเดี๋ยวขอ
พี่พร
ขั้นแรกนะครับ
เลือกใหม่หมายเลข
ผมจะเทรดครั้งละสิบเหรียญนะครับ ถ้าไม้ไหนพลาดผมจะทบ นะครับ
สาม
เป็นสองเท่า
สามครับ
ผมจะทำอยู่ ทบทั้งหมดสี่ไม้นะครับถ้าเกิดว่า
เอาล่ะ
สี่ไม้นี้
ไม้หมายเลขสามนะครับ
เอ่อไม่เข้าเป้านะครับก็จะหยุด
ขอให้ไม้หมายเลขสามเป็น
นะครับ
ไม้หมด
แต่
คุณ
จากการทดลองมาหลายวันแล้ว ไม่เกินไม้สามครับส่วนใหญ่ ไม้สี่จะมีสักครั้งสองครั้งต่อวัน ส่วนใหญ่จะได้คืนหมดครับ วันนี้ผมจะมา ทำให้ดูสัก
ตอนนี้เหลือหนี้อยู่สามหมื่นไม้สามตัวครับ
สิบ สิบไม้ครับ
หนึ่งในนี้คือไม้หมดหนี้
อ่าตอนนี้เลยนะครับว่าเทรนกำลังลงนะครับ
ถ้าไม้หมายเลขสามเป็น
ผมก็จะ
ไม้หมดหนี้
เล่นขาลงเลยนะครับ
วันนี้ครับ
พุทนะครับขาลง
หนี้หมดทันที
เรามาดูกันนะครับสิบไม้
และ เอ็ม ร้อยห้าสิบ
ผมจะได้หมดหรือไม่
มอบให้อีกห้า เป็นหนึ่งแสน กลับไปนี่ ลืมทุกข์ไปเลย
ครับผมจะดู เอ โอ ตัวนี้เห็นไหมฮะ
ถ้าผมบอกให้ร้อง
เป็นสีแดงแล้วครับ
ถึงร้องนะครับ
เอ็มเอซีดี ก็ เริ่มเป็นภูเขาลงมาข้างล่างแล้ว ครับ
ลุ้นนะลูก ลุ้นนะครับ หมดนี่ หมด
ขอให้หมดขอให้
ลุ้นกันนะครับว่าจะได้ไหมไม้แรก
ร้องครับ ไมค์หมายเลขสามจะเป็นไมค์ที่ทำให้คุณพรหมดหนี้และเริ่มต้น ชีวิตใหม่กับลูกสาวได้หรือไม่ เราไปลุ้นกันเลยครับ
แสดงว่าหมายเลขสอง
เปอร์เซ็นต์ อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ย เอ้ย โอเค อ่ะ ไม้แรกก็ ผ่านไปนะครับ ต่อไปไม้สองนะครับ ก็ยังอยู่ขาลงนะครับ ก็เล่นลงนะครับ วันหนึ่งสักสิบไม้เนี่ยก็พอแล้วครับ ไม่ต้องโลภ
เป็นดวงเป็นดวงไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก เออแม่ไม่เชื่อหนูตัดแม่ออกจาก
ครับดูไม้ที่สองนะครับ
มีโอกาสสู้ต่อเราเสียงดีจะไปกลัวอะไรโชว์ความสามารถ
ตอนนี้ พี่สาวดูไม้หมดนี่ เสียงไม่รู้เข้ามาหรือเปล่า
เอาละครับ เป็นหนี้อยู่ห้าหมื่นตอนนี้ลดหนี้ไปได้สามหมื่นเหลือ สอง
ลุ้นกันนะครับ ไม้ที่สองจะได้หรือเปล่า
สรุปนะ เอ็มร้อยห้าสิบยังไม่ได้แจก
อืม ไม้ที่สองก็ตามคาดครับ ผ่านไป
ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัส ทางช่อง
ไม้สามเทรนยังเป็นขาลงอยู่นะครับ อ้าว ก็เล่น
และมีเสียงร้องมาที่เวที
พุชนะครับ ขาลง
ไม่หมดหนี้สวัสดีครับ
ไป ถ้าให้ดีมี อาร์ เอส ไอ Indicator อาร์ เอส ไอ สักตัวผมว่าก็ ดีนะครับ เอาไว้ดูในจุดกลับตัวนะครับ ตอนนี้ยังทิ่มหัวลงอยู่ เมื่อไหร่ถ้า อาร์ เอส ไอ หัวตีขึ้นเนี่ยก็ เตรียมตัวระวังได้นะครับ อย่าเพิ่งประมาทอ้าวได้ไปครับ
กับเรื่องราวความ
ไม้ที่สาม
ถูกลูกชายอันเป็นที่รักทำร้ายจิตใจ
ไม้ที่สี่นะครับ อาร์ ไอ ก็ยัง นั่นอยู่ ก็พุชเหมือนเดิมนะครับ
เขาเป็นคนพูดไม่เพราะ บางทีเขาก็ด่า บางเขาก็
วันหนึ่ง หลานมาพูดอะไรกับ กับกับย่าเขา
ก็บอกว่าทำยังไงพ่อเขาถึงจะไม่
สิบไม้นะครับวันนี้ ไม่รู้จะ ได้ครบไหม ผมเล่นส่วนใหญ่จะลองเทรดสิบไม้
บังคับทุกอย่างค่ะ ถ้าไม่ได้พ่อก็จะโมโห
แล้วหนูบอกเขาว่าไงลูก
หนูบอกพ่อว่า พ่อหนูอยากให้พ่อเป็นคนดีนะ พ่อต้องเชื่อหนูนะ
อ่าดูนะครับ อาร์ เอส ไอ นะครับ นะครับ เอาตัวขึ้นเอาไม้ที่สี่ สี่นะครับ นี่เราต้องดู อาร์ ไอ ด้วยนะครับแต่ก็ยังเป็นเทรนขาลงแต่ ก็ยังลงได้นะครับ ก็บวกเป็นยี่สิบ ยี่สิบนะครับ ทบทบนะครับมาทบไม้ที่สองเอ้ยไม้ที่สองโอเคหยุด ลองดูนะครับว่าผมจะทบเต็มที่สี่ไม้นะครับ ถ้าไม้ที่สี่แล้ว ยังเสียอยู่ก็หยุดก่อนนะครับวันนั้น เงินผมมีน้อยครับ มีเก้าเหรียญเองเลยไม่กล้ายังไม่ได้เล่นครับ นี่เล่นจากสิบหกเหรียญนะครับแต่ว่า ลองมาเทรดเงิน ทดลองให้ พี่ๆน้องๆดูก่อนนะครับ เพราะว่าผมทำมาหลายวันแล้ว มันรู้สึกว่าได้ตลอด อ่าโอเคเรียบร้อยไม้ที่ สี่ ต่อไปไม้ที่ห้านะครับ เทรนเหมือนอยากจะกลับตัวนะครับ เราต้องคอยดูด้วยนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็เริ่ม สีเขียวแล้ว อาร์ เอส ไอ ก็ เหมือนจะดีดขึ้นนะครับแต่ก็งอตัวลง แต่ก็ยังดูน่าจะลงอยู่นะครับลองเล่นลองดูอันนี้เหลือสิบเหรียญเดิมนะครับ อ่า ก็ยังลงอยู่ อืม มันจะอยู่เทรนกลับตัวนะฮะน่าจะกลับตัว
ต้องให้แล้วนะคะพี่ตูน จะว่าก้อยจะหวังหนึ่งแสนหรือจะว่าก้อยหวัง แหวนแต่งงานดีกว่า
อันนี้ไม้ที่ห้าแล้วนะครับ จะได้ไหมสิบไม้วันนี้ ไม้นี้น่าจะไม่รอดนะครับ เดี๋ยวจะทบไปอีกนะครับ เป็นยี่สิบ ไปดูเทรนก่อนนะครับว่าตอนนี้ขึ้นนะครับ แต่ว่าผม ลองเปลี่ยน เทรนขึ้นนะครับ
ทักซิโด โดทักซิทักโดสิ เออ อันไหนไม่ได้พูดกับโดแน่ ไม่ได้พูดกับโดทั้งอันเลย เออพูดกับโดทุกอันเลย
สังเกตนะครับว่า เอ โอ ก็เขียว เอ็ม เอ ซี ดี ก็เขียว
พูดกับโดแน่
อาร์ เอส ไอ ก็หัวขึ้นนะครับ
บอกคนอื่นให้ทัก
เลยต้องเปลี่ยนเทรนนะครับ
ทักโดสิแกแกทักโดสิ นะมาอยู่นิ่งๆ เอาฟังดีๆทักซิ
เรียบร้อยนะครับ
ทักซิ
ไม้ที่ห้า
ถ้าโดกับสิมาเจอกันแค่สองคนเหตุการณ์ไหนจะไม่เกิดขึ้น
อ่าตอนนี้ สังเกตนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มจะตัดกันแล้วนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็จะขึ้นนะครับ เราก็เล่น ขึ้นเล่นขาขึ้น ไม้ที่หกแล้วนะครับ
สบายดีไหม ถ้าโดเรานี่ตอบเลยเหรอ ตอบว่าสบายดีไหมพอโดพอโดมาเจอหน้ากากคาสิโด เพื่อนเลยถามว่าโดจะทักหน้ากากคาสิโดว่าอะไร
ไปแล้วนะครับ
ทักอะไรก็แล้วแต่ได้หมดขอให้ทักออกมาเถอะได้เลยนะไปต่อ แล้วถ้าเป็นคนทั่วไปจะทักทักซิโดว่าอะไร ทักทักซิโดว่าอะไร ก็แล้วแต่ สบายดีไหมเฮ้ยว่าไง อันนี้
เรียบร้อยครับไม้ที่หก
คุยกับสูตรเป็นแล้ว
ต่อไปไม้ที่เจ็ดนะครับ ดู เอ็ม เอ ซี นะครับ เริ่มตัดกันแล้ว เริ่มเป็นภูเขาขึ้นเล็กๆแล้วนะครับ เอ โอ ก็เขียว อาร์ เอส ไอ ก็ยัง ขึ้นไปที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังน่าจะแนวขาขึ้นอยู่ก็ กดขึ้นนะครับ ไม้ที่เจ็ดแล้วนะครับ
ดอกไม้อะไร ดอกกุหลาบครับ
อ๋อ ไม่ได้กดอะโทษที <laughs> นึกว่ากดแล้ว
แล้วหนังเรื่องหน้ากากเทวดา เคยได้ยินเปล่านักแสดงโดยพระเอกชื่อว่าอะไร
ขึ้นนะครับ
หน้ากากเทวดา
เออ
หน้ากากเทวดา
เออชื่อภาษาอังกฤษอะไร
หน้ากากเทวดา
แต่หน้ากากเทวดาไงไม่ถึงปีว่าเป็นเรื่องไหนอยู่เลยใช่ไหม
ยังจำไม่ได้เลย
อะไรอ่ะ The Mask ไงที่เชาไง
The Mask The Mask หน้ากากเทวดา
อ๋อจิมแคร์รี่ ที่เชาไหนแจ็คเชาไหน
ไม่ขยับเลยนะเทรนนิ่งเลยกัน อืมเป็นแนว เหมือนจะไซด์เวย์
หน้ากากทักซิโด
ขึ้นก็ไม่ขึ้นจะลงก็ไม่ลง
ตลอดจะปิดจ็อบด้วยอย่างไรหน้ากากทักซิโด
อ้าว ไอ ไอ หันหัวลงแล้ว
ปิดจ็อบเฉลิมฉลอง The Mask Singer
มาดูกันนะครับว่า
คะแนนสองเท่าสามหนึ่ง
หมายที่เจ็ด
ของหน้ากาก
ไม่รอดนะครับขึ้นไม่ไหวนะครับ ทบไปอีกนะครับ ยี่สิบ ดูจากการวิเคราะห์ ไอ ไอ ตัดแล้วดูแล้วจะขึ้นไม่ไหวเทรนน่าจะลงนะครับ ลงนะครับ
โอเคโอเคให้เลยเท่าไหร่เลยผมได้เท่าไหร่ไม่รู้สองสามกำลังดี
ผมจะได้สามนี่ก็แสดงว่าผมก็ได้ประมาณแปดแล้วล่ะ
ตัดลง ขึ้นไม่ไหวหักหัวลง
ว่าทุกคนคงจะไม่ผิดหวังในตัวหน้ากากทักซิโด
เอ โอ เริ่มหักหัวลงเหมือนกัน อาร์ เอส ไอ ก็หักหัวลง เห็นไหมครับ ไม้ที่เจ็ด ได้ไปแล้ว ไปไม้ที่แปดนะครับ อ่าก็น่าจะยังลงอยู่นะครับ เหลือสิบเหรียญก็ปัดก่อนนะครับ ลงนะครับเป็นขาลงนะครับ ไอ ไอ หัวลงแล้ว เอ โอ ลง เอ็ม เอ ซี ดี ขึ้นไม่ไหวหัวพับลง
ซิโดได้คุยไหม
ก็ลองดูนะครับ ว่าผมจะวิเคราะห์ ตาม indicator ถูกต้องไหม ถ้าไม่ได้ก็ซ้ำไม้สองไม้สามไม้สี่นะครับ
ซิโดโดทักซิสิทักโดถ้าโดกับสิมาเจอกันแค่สองคนเหตุการณ์ไหนจะไม่เกิดขึ้น
มันจะมากันทำไมอีสี่เนี่ยมัน
กระตุกกระตุก
เหตุการณ์ไหนผมว่าไม่มีเพราะมันทักกันสองสามคนมันก็ต้องเจอกันอีกครับผมครับผม นี่ไงที่เดิม
ยังลงไม่ไหวนะครับ เราก็ต้องทบไป
ไปต่อเลย
เป็นยี่สิบเหรียญ
แล้วเพื่อนบอกโดว่าทักหน้ากาก
ก็ขอตามลงอีกนะครับ มันก็ยังน่าจะลงอีกนะครับ
เฮ้ยว่าไง
ลงไป
ทักซิโด
ตามลงนะครับ แต่ว่ามันยังลงอยู่ ไม้ที่แปดเนี่ยเหนียว
คนทั่วไปจะทักทักซิโดว่าอะไรคนทั่วไปนะ
คนทั่วไปจะทักทักซิโดว่าไงครับจะทักทักซิโดว่าไง
เอาชัดๆเลย
เขาไปทักทักซิโดทำไมครับเพราะว่ามันไม่ใช่หน้ากากทักซิโด ครับผมเขาไม่ได้ทักว่าไงแล้วจะทักอะไรก็ทักของเขาครับผมผมไม่รู้เขาทักอะไรครับผม เพราะว่าไอ้คนที่เขาทักมันไม่ใช่หน้ากากทักซิโด
แล้วมันเป็นอะไร
เขาไปทักชุดสูทบ้าก็คุยกับชุดสูท แล้วแต่เขาจะทักว่าไงแล้วแต่
ชิวๆมากนะครับ ขยับนิดขยับนิด
บ้าแล้ว
มาแล้วครับ เรียบร้อยครับ ไม้ที่แปด
เฉียดหูมานะจำได้
ไม้ที่แปดเรียบร้อย
เป็นแฟนเซนโบครับผม
ต่อไปไม้ที่เก้านะครับ จากเทรนก็น่าจะลงนะครับอันนี้ปรับก่อน ขอไปขาลงอีกทีนะครับ ขอตาม ขอตามหน่อยนะครับ
แต่จะชนะหรือไม่อยู่ที่ข้อนี้เลยหน้ากากทักซิโดในเซเลอร์มูน
หน้ากากทักซิโด
วิ่งปื๊ดเลยนะครับ วิ่งขึ้นเลย
เพราะอะไร
ดูไอไอ
ผมเคยเห็นมันคาบดอกกุหลาบอะไอ้พวก
เวียนหัวแล้ว
แต่ไม่ได้เอาน้ำออก
เอ ที ดี ก็ พันกันวุ่นเลยนะครับ จะขึ้นหรือจะลง เทรนไซอยู่ sideway sideway ไปไปมามา
อ๋อผมลืมไปที่เป็นสีขาวเพราะว่าบ้านผมดูทีวีขาวดำ
ไม้ที่เก้า ทบไม้ไปเลยนะครับ เป็นยี่สิบเหรียญนะครับ มาดูเทรนกันอ้าว ขึ้นนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เห็นไหมครับ หัวพับขึ้นแล้วนะครับ เราต้องสังเกตนิดนึง เอ โอ เขียว อาร์ เอส ไอ ทำท่าจะขึ้นแต่ขึ้นไม่ค่อยแรงนะครับ ทั้งขึ้นทั้งลงไม่แรง อยู่ sideway นะครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไม้ที่เก้าโอ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย กระชากเลย อืม เมา ดูนะครับ เกิดอะไรขึ้น จะไม่ยอมเหรอ ไม่ยอมไม่ยอมครับ ไม่รอดครับ ไม่ยอมก็ไม่รอดไม้ที่เก้าไปอีกนะครับ
แม่จะไปเห็นด้วยอยู่ด้วยกันก็เป็นบรรยากาศเฉลิมฉลอง
ต่อไปไม้ที่สิบนะครับขึ้นชัวร์เลยนะฮะนี่ก็เหลือสิบเหรียญเหมือนเดิม ไม้ที่สิบขึ้นนะครับดูแล้ว จบไม้นี้ผมก็จะหยุด
คนอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อน
นะครับ
แต่เป็นเพลงที่เพราะมากสำหรับซีซั่นนี้
ยกตัวอย่างเช่นเป็นเพลงอะไรครับ
ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะฮะคืออาศัย การสังเกต เล่นเงินปลอมนี่เล่นจาก แรกๆเล่นจนเหลือผมเล่นจนเหลือสี่ร้อยเหรียญ พอผม ศึกษาไปเรื่อยลองเอาสามเทนี้มานั่นนั่นดู ตอนนี้ขึ้นเป็นพันสาม จากวานนี้สี่ร้อยแปด ขึ้นไปเป็นพันสามนะครับ อันนี้ก็มีอยู่แค่สิบกว่าเหรียญได้มายี่สิบเก้าแต่เอาไว้แบบชัวร์ๆค่อยเล่นครับ อ่าไม้ที่สิบ เสร็จไปแล้วเรา เพิ่มนะครับทบเลยครับ ผมจะทบแค่สี่ไม้ที่ผมบอกไว้ เทรนยังขึ้นอยู่นะฮะก็ ขาขึ้นอีกนะครับตามนะครับตามถึงแค่สี่ไม้พอ ถ้าสี่ไม้แล้ว ไม้เดียวคืนก็หยุดเลยนะครับ
ที่มีคะแนนมากกว่าในชุดห้าข้อครับผมก็เลยได้แข่งต่อไป
แน่นอนครับ
ถ้าจะเล่นแบบนี้มีทุนสัก สามร้อยขึ้นนะครับถึงจะดี
มันมีพลังงานบางอย่างที่มันทำให้ตัวเรา
แต่เราถ้าเราแม่นๆเราก็ไม่ต้องทบเลยนะครับ
มีสองคนนะ
คนที่หนึ่ง
หายใจออกมามันเหมือนใครหายใจแล้วกลับมา
ดูเทรนแล้วเนี่ยยังไงมันก็ต้องขึ้นนะ แต่ว่ามันอยู่ไซด์เวย์ กระชากขึ้นกระชากลง มันไม่ไปไหนดู ไอ ไอ หัวตกขึ้นหัวตกลง ดูนะครับ ไม่รอดนะครับ อันนี้ผมจะทบเป็นไม้ที่สามนะครับ ไม้ที่สิบนี้ แดงเขียว อ้าวตอนนี้เราต้องสังเกตนะครับตอนนี้ดูทิศทางครับมันไซด์เวย์อยู่นะครับ เราจะตามอะไรต้องดูด้วย เอ็ม เอ ซี ดี เป็นไงครับหัวลงแล้ว นี่เริ่มแล้วนะครับ ไอ ไอ หัวเริ่มกลับแล้วนะครับ ดูนิดนึง อย่าใจอย่าใจร้อนนะครับดูนิดนึง รอสักพัก ตีขึ้นแล้ว ไม้นี้เป็นไม้สำคัญนะครับ ไม้สุดท้ายแล้ว ไอ ไอขึ้นขึ้นลงลงแต่ดูแล้วน่าจะขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นเลยนะครับ
ไม่เพราะได้ข่าวว่าทีมนี้เขาเก่งมาก ประมาณสี่คนมาสู้ แต่จริงๆก็ถือว่ามีสามนะคะ ก็มีหมูมีปลาหมึกส่วนนี้ก็อยู่ในประเภทนกเหมือนกัน นกสองนกคือเป็นหนึ่ง
นับเป็นหนึ่ง
ค่ะ
ทีมเนี้ยเขาเป็นมนุษย์เขาเป็นคนเขาเป็นนั่นเจ้าชาย
ทักซิโด
แต่เนี่ยมีแต่สัตว์ค่ะ
เราลงสี่ต่อสามนะ สี่ต่อสามพร้อมลุย แล้วแต่แต่กติกาของเราเนี่ยเป็นการเฉลิมฉลองบรรยากาศให้หน้ากาก
ตอนนี้
มาร่วมยินดีกับท่านผู้ชม
รายการ
เพราะฉะนั้นเราก็จะเล่น
ฟ้าแลบ
ห้าชุด
The Match The Match ฟ้าแลบ
ไม่ได้นะเอามาคู่แรกหน้ากากอะไรเจอ
ครับนี่ก็เป็นวิดีโอแรกของผมนะครับ ที่ทดลองเทรด แต่ก็คิดว่า คงจะเป็นวิทยาทานให้ คนที่ฝึกใหม่ๆนะครับ หรือคนที่หัดเล่นนะครับ คนที่เก่งแล้วผมก็ไม่ ไม่กล้าไปแนะนำนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรครับ วันนี้ก็ขอจบ วิดีโอเพียงเท่านี้ครับสิบตานะครับ ได้หมดทุกตานะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ